แล้วกรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อย โอ้ยแฟนๆมารอในไลฟ์แบบ Facebook แบบเร็วมากนะฮะ ตอนนี้กี่แชร์แล้ว โอ้โห
300 กว่าแชร์
โอ้
โอ้ขอบคุณมากครับ
เพิ่งจะแบบ4 นาทีเองนะครับ คือตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่กับนุ๊กปายนะฮะปรบมือ เราไลฟ์สดผ่าน Facebook MellowPOP นะครับ แล้วก็มี TikTok ของ MellowPOP ด้วย สามารถส่งดาวมาทางเพจแล้วก็ gift นะครับทาง
มี TikTok
TikTok ได้เลยให้กับนุ๊กปายนะครับ ส่งกำลังใจมาเลยนะครับรัวๆแล้วก็ Twitter ตอนนี้เรามีอะไรนะ #MellowPOP X นุ๊กปายต้อง
โอ
ว้าว
ติดเทรนด์แล้วหรือเปล่า
้
งั้นเดี๋ยวให้นุ๊กปายทักทายชาว
ครับ
MellowPOP อย่างเป็นทางการหนะครับ
สวัสดีชาว MellowPOP มากๆเลยนะครับผมไปไปโอริโอครับ
พามพาม
คือแค่ขึ้นมาก็เล่นมุกละ
อ่า อีกครั้งอีกครั้งครับอีกครั้งอีกครั้ง
อีกครั้งครับอีกครั้งครับ
มันเป็นมุก buddy สวัสดีครับผมนุ๊กธนดลสิงห์มิวสิกครับ
พามพาม
ถูก ขอร้อง
ต้องไง
ถูกแล้วรอบเดียวพอ
รอบเดียวรอบเดียว
สวัสดีครับผมนุ๊กธนดลสิงห์มิวสิกครับ
เย
เอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีครับผมบายไปโลสิงห์เรคคอร์ดครับ
เย้
เย้
โอ้คู่บัดดี้สุดฮอตแบบสุดซีสุด popular <laughs> ปีนี้หรือปี
ครับ
ที่ผ่านมาน่ะตอนนี้เรารู้จักกัน3 ปีแล้วเนาะใช่ไหม
นุกปายเหรอครับ
ถ้าทุกไปใช่ครับ
นุกปายรู้จักกันประมาณ5
ห้า
ถึง 5-6 ปีแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ
6 ปีแล้ว
เพราะว่าเข้ามาอยู่ในค่ายก่อนที่จะมีพี่ๆ FC มาติดตามเยอะๆแบบนี้
อ่า
ก็ประมาณ เกือบ2 ปีใช่ครับ
2 ปี
อ๋อโหเร็วมากเหมือนกัน
โอ้เป็นหกแล้วมั้ง
เร็วมากประมาณ6 แล้วแหละ
เร็วมาก
ประมาณหกแล้วครับ
6 ปีนะที่รู้จักกันมาแล้วก็ร่วมงานกันมา
ครับ ครับ
ถูกไหมครับโอ้โหเป็นไงบ้างกับความแบบซีขนาดนี้ อยากให้แบบว่าบรรยายความรู้สึกว่า <laughs> เวลาที่มันแบบเดินทางผ่านมา6 ปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ มันเป็นเวลาที่เร็วมากๆก็ถ้า
อะไรนะที่เร็วเหรอ
เร็ว
เร็ว
โอ้แล้ว
เร็ว พูดผิดชีวิตเปลี่ยนจังเลย
<laughs> เออเร็วเนาะ
ก็ ถ้าจะถาม ก็เป็นความยินดีและดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มที่ในเขาเรียกว่าบั้นปลายชีวิตในการทำงานของเราก็จะย่างอีกไม่กี่ปีเราก็จะ30แล้ว
อืม
ครับผม
ก็เป็นบั้นปลายชีวิตของการทำงานแล้วก็ได้มาเจอ เพื่อนที่รู้ใจแล้วก็รักมากๆเนี่ยมันน้อยมากนะครับ
อืม ใช่ไหมใช่ไหม
เพราะว่าในหลายๆคนอาจจะมีเพื่อนที่สนิทและรักมากตั้งแต่สมัยเรียนประถม
อ่า
ประถมยังเล็กอยู่มัธยม
<laughs> อืม
แล้วก็มหาลัย
อืม
อืม
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งมาทำงานมันจะไม่ค่อยมีเพื่อนที่สนิทขนาดนี้อันนี้นุ๊กก็ดีใจมากที่ได้มาเจอเพื่อนที่
อืม
รู้ใจแล้วก็รักมากๆในบั้นปลายชีวิตในการทำงาน
อื ขีดเส้นใต้คำว่ารักมากๆรักมากๆเลยส่วนปายล่ะฮะปายล่ะ
ใช่ใช่
ก็เหมือนที่นุกพูดนะครับส่วนมากเพื่อนที่จะอยู่กับเราในวัยทำงานก็คือเพื่อนที่จบมหาลัย
ครับ ใช่
อืม
แต่ถ้ามาเจอมิตรภาพที่
อืม
ในที่ทำงานมิตรภาพที่ดีได้เจอเพื่อนที่ดีสังคมที่ดีมันก็ทำให้ทั้งการงานมันสมบูรณ์แบบแล้วก็
อืม
มีกำลังใจในการทำงานมีความสุข
อืม
happy นะครับก็ดีใจที่ได้รู้จักเพื่อนคนนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังคงบอกเสมอว่า
อืม
ไม่ต้องห่วงเพื่อนโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
ไม่น่ารู้จักกันเลยครับไม่ใช่
ไอ้ กำลังจะซึ้งเลย
ละ
กำลังจะน้ำตาไหลเลย
เออ
ละ
น้ำตากำลังจะออกมาไหลเข้าเลยเมื่อกี้
เออ
ดีใจที่ได้รู้จักเขาเสมอครับผม
ครับ
อืมโหคือไม่ใช่แค่ความสนิทนะ
ครับ
และการทำงานนะคือการเป็นคู่สนิทที่กระแสอะ คิดไหมว่าคู่ตัวเองจะแบบโอ้โหขนาดนี้มันแบบ ถล่มทลายมาก
ไม่เคยคิดเลยครับเพราะว่านุกก็เข้ามานุกเข้ามาเป็นนักร้องอยู่ในค่ายสิงห์มิวสิกตอนนั้นก็ไม่ได้มีกระแสแล้วก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่ได้มีคนติดตามผู้ติดตามเยอะ
อืม
ๆอืม
แล้วปายก็เป็นคนดูแลศิลปินซึ่งไม่คิดว่า
ใช่
<laughs> เราจะมาจับคู่กันมาเป็นนักร้องที่มีพี่ FC มาติดตามเยอะ
โอ
ขนาดนี้
้
อ่า
โอ้
และเขาแต่ก่อนเป็นเพื่อนกันน่ะ
อืม
เออ
ยังไม่เคยร้องเพลงให้นุกฟังสักเพลงเลยนะ
จริงปะเนี่ย
เอาจริงๆเวลาจะให้ร้องเพลงเพลง้หนึ่งมันเขิน
โอ
ไม่จับไมค์เลยครับเป็นคนที่ทำงานเบื้องหลังตัดต่อก็จะนั่งฟังเพลง
เออ
ครับ
ทำเพลงไปเฉยๆ
อืมแต่ตอนนี้คือปายปรับมีซิงเกิลเลยปายแบบว่าร้อง
พอ
เก่งขึ้นมากเก่งขึ้นมาก
เพลงแบบเต็มที่เก่ง โอ้โหดีงามนะฮะแล้วแฟนก็คือรักตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้คือแบบว่าเหนียวแน่นมากๆแล้วคือขยายอีกเนาะขยายอาณาจักรแบบโอ้โหยิ่งยิ่งยิ่งใหญ่มากนะฮะ กวาดรางวัลมากี่รางวัลแล้ว
โอ้ กี่รางวัลแล้ว
<laughs> ชอบจังหวะแบบว่าเมื่อกี้
กี่รางวัลแล้ว
เยอะมากใช่ไหม
ไม่
ฮะ
ไม่ สี่ห้าห้าไม่รู้
โอ้โห
ไม่ต้องปิดหรอกมันได้ยินอยู่แล้วเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลย
<laughs> น่ารักเนาะแล้วคือความน่ารักของนุกปายคือนุกปายใจดีกับ
ครับ
MellowPOP มาก
ครับ
ตั้งแต่งาน showcase แล้วจำบรรยากาศได้ใช่ไหมที่ MBK
จำได้ครับจำได้
อ๋อจำได้ครับ
โอ้โห
ครับจำได้
คือแฟนแบบแล้วคือแฟนไม่ใช่มาแค่แบบมาดูเยอะนะกรี๊ดกันแบบ <laughs> สุด
ไม่มันก็ต้องมันก็ต้องใจดีเพราะว่ารอบก่อนที่เราไปแล้วก่อนที่เราจะได้มาเนี่ย
ครับ
ๆอืม
พี่เขากระซิบไง
กระซิบว่าไง
ไปสัมภาษณ์หน่อยนะพี่ให้คนละ500,000อะไรเงี้ย
อุ้ย
ก็เลยโอ้ก็เลยดีใจตื่นตั้งแต่ตี
เดี๋ยวเดี๋ยว
5มาเลย
กระซิบยังไงให้มันดังขนาดนั้นนะ <laughs> แหมมันยิ่งกว่า500,000มูลค่าคือแบบว่า
แสดงว่าเราได้มากกว่า500,000อีกแล้วครับวันนี้โอ้ไม่น่าเชื่อเลย
ใช่ แล้วรางวัลอีก300,000
กุมขมับแล้วกุมขมับแล้ว
โปรดิวเซอร์เรากุมขมับแล้วเป็นตุเป็นตะมากไม่แต่น่ารักจริงแล้วบรรยากาศตอนนั้นคือดีมากๆนะฮะแล้วก็ยังมาเยี่ยมเยียนพวกเราอีกที่นี่อีกนะสดๆเลยนะครับ
ครับ
ดีงามมากเลยทีเนี้ยเราจะมาพูดถึงอันนี้งานแฟนมีตที่จะเกิดขึ้น
ครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างเตรียมตัวถึงขั้นไหนแล้ว
อ่ะไปพูดหน่อยเพราะเดี๋ยวไปไม่ได้พูด
งานแฟนมีตในวันที่11นี้
11
ใช่เป็นวันครบรอบ3ปีของผลงานเพลงรักนะตะวันนะครับผมก็ถือว่าเป็นการเดินทางของพวกเราตั้งแต่ก้าวแรกเลยเป็นซิงเกิลคู่ซิงเกิลแรก
ใช่ อ่า
อืม
ก็ดีใจที่ ได้ร่วมเดินทางกับทุกคน เหมือนปายก็คือเต้าวานนุกก็คือเต้าฉลามอันนี้ก็คือเป็นเพลงที่มันบ่งบอกความเป็นตัวของเราเลย
อืม
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่คอยผลักดันผลงานเพลงนี้เสมอไม่ว่าจะไปที่ไหนทุกคนก็จะเปิดเพลงนี้ฟังไปเรื่อยๆเป็นแทนความคิดถึงของเรา
จริง นี่คือเพลงแบบออกสตาร์ทของคู่เลยใช่ไหมแบบว่าก็คือพอเปิดแบบปุ๊บสตาร์ทปุ๊บดังเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
<laughs> ดังเปรี้ยงเลยเออยังจำความรู้สึกตอนนั้นได้ไหมครับว่ากับเพลงนี้
ครับ จำได้ครับจำได้
อืม
ก็ ในความคิดและในตัวศิลปิน
อืม
นักร้องอย่างนุกเนี่ยก็ไม่เคยปล่อยเพลงแล้วก็มีคนมาดูเยอะขนาดนี้วันหนึ่งน่าจะประมาณล้านกว่าเนาะ ช่วงนั้นอ่ะ
ได้
อืม
ของ
อยู่ได้อยู่
วันว้าว
ร้านตะวันใช่ครับหนึ่งวัน1 ล้านแล้วก็ติดหนึ่งในแมลงด้วยซึ่งแบบเฮ้ยอะไรวะ
โอ้
อะไรอะไรอะไรมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรวะเนี่ย อะไรมันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรประมาณเนี้ยแล้วคนทั้งค่ายก็แบบฮือฮามากเฮ้ย
อืม อื
นุกไปพี่ยินดีด้วยนะนั่นนู่นนี่
ม
อืม
โหมันเป็นการปรับเปลี่ยนแปลงที่แบบ
อืม
สุดยอดมากเลยครับ
ระเบิดเลยแบบพลุแตกเลยอืม
ใช่ครับ PPFC เข้ามาเม้นเยอะมาก
เออ FC คือน่ารักมากจริงๆนะฮะเออแล้วก็งานวันที่11เนี่ยเตรียมอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆที่เป็นที่รักบ้าง
ครับ ก็จริงๆถ้าจะถามว่าเตรียมอะไร เราก็ไม่ได้เตรียมอะไร มากมายหรอกเพราะว่าแค่เป็นตัวของตัวเองตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยพี่ๆเขาอยากดูแค่นั้นเขาอยากดูว่า
อืม
นุกปายงัดความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เอาความเป็นธรรมชาติออกมาแค่นั้นจริงๆครับ
อืม เพราะนี่คือเสน่ห์ของคู่เลยใช่ไหมนุกปายคือธรรมชาติมากคืออยากเล่นเล่นมุกเงี้ยคือแบบว่าไม่คือไม่ได้ซ้อมใช่ไหม
ใช่ครับ โอ้ไม่ได้ซ้อมมุกนี้
<laughs> มันออกมาจากจิตวิญญาณเลย
เป็นมุกที่หามากออกจากจิตวิญญาณคือ เรียกได้ว่าเป็นมุกที่ทุกคนเขายอมรับ
เออ
แต่ตอนนี้ผมเริ่มคิดหนักแล้วครับผม เริ่มจะอายเขาไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้แบบว่าไหนลองเล่นมุกมา
ทำไมล่ะ
ทำไมคุณต้องคิดมอกด้วยล่ะ
คิดมุก
คิดมาก
คือเล่นมุกได้ทุกหยดทุกอันนี้จริง
นี่ดูสิ
น้องเขาหัวเราะไง
เออ
กั้นไว้ลูกกั้นไว้
แล้วเราก็เป็นแฟนคลับนุกปายด้วยนะเป็นแฟนคลับด้วยนะเออจริงแล้วเขินเขินม้วน
พี่เข้าใจอยู่พี่เข้าใจ อยู่เข้าใจอยู่ จริงนะครับ จริงนะครับ พี่ขอสัก 500ซื้อข้าวกินนะ
เขินม้วน แหม
ต้องให้เงินแฟนคลับสิ
โอ้ย แต่คือก็คืออยากถ้าใครอยากแบบรู้ว่าจะมีโชว์มีเซอร์ไพรส์อะไรก็คืออยากไปติดตามได้ในงานวันนี้ใช่ไหม
ครับ ครับใช่ใช่ติดตามได้ติดตามได้
แต่คือที่แน่ๆคือเสน่ห์ความเป็นธรรมชาติอ่ะมีแน่นอน
มีแน่นอนครับ
เผื่อๆมีมากกว่าเดิม
ใช่
<laughs> ทีเนี้ย ความสัมพันธ์ความสนิทกันเยอะแบบดีงามขนาดเนี้ยอยากให้ เผากันหน่อยได้ไหม เผาแบบวีรกรรมแบบ6 ปีที่ผ่านมาเรามีอะไรที่ แบบไม่เคยพูดแล้วอยากจะพูดในรายการนี้
อ่าครับ อ่าตอบก่อนตอบก่อน
<laughs> สีกันขนาดเนี้ยมันต้องมี
ตอบก่อน ตอบต่อเอาไปไกลๆไหม
ไม่เอาไปไง
ตอบก่อนตอบก่อนตอบก่อน
เอาก่อนมาไปยุก
โอ้
ฟังสุ
ย
มายำยิงเหยาปากกระเป๋ายิง
หนึ่งยิงเจ้าแล้วก็เป่ายิงจุบว้ายไปเลยไปเลยครับ
เดี๋ยวใครออกแพ้เอาพูดก่อน
แพ้ครับใครแพ้พูดก่อน
เอาจริงเราอยู่ด้วยกันตลอดนะครับพี่
อืม
น้อยมากที่เราจะ มีเรื่องที่จะเผากันเพราะว่ามัน
อืม
ถ้าจะเผาก็คือเผาระยะเผาขนก็คือรู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง
อ่
เออ
มันก็เลยไม่มีอะไรที่มันพีคๆ
า
ใช่
ที่ว่าเป็นเรื่องราวขึ้นมา
ใช่บางสิ่งบางอย่างก็เผาไม่ได้
อืม
อ่ะ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
มันไม่น่าพูด
มัน top secret อย่างเงี้ยเออ
Top secret
top secret
ก็ถ้าจะให้เผาก็จะเป็นสไตล์เขาจะชอบ เขาเป็นคนไทยอยู่แล้วเขาจะ
อ่า
อ่า
ชอบพูดหลุด พูดหลุดพูดตกลาวบ้างตกไทยบ้างอะไรเงี้ย
อืม
แล้ว
น่ารักเออ
เขาจะเป็นสไตล์แบบ ยังไงดีวะเขาจะเป็นสไตล์ลูกน่ารักออกอะพี่
อ่
เออเออ
ลูกน่ารัก
า
เออ
ออกบางครั้ง ในตัวเขานะ
อ่า
ต้องการเป็นผู้ชายเนี่ย
อ่า
ต้องการผู้ชายเป็นผู้ชายกำยำแต่บางครั้งลูกน่ารักมันออก
อืม โอ้ อย่างไรอย่างไรเช่นยกตัวอย่าง
เออ
ไอที่เป็น ไปไอ้ฟันมันออกฟันมันออกอย่างนี้นะ
อะไร เอออย่างเช่นไป
อ่า
ล่าสุดเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่ที่หนึ่งอยู่บนเวที
อ่า
อยู่ขอนแก่นนี่แหละ
อืม
แล้วเขาปล่อยเขาเรียกว่าเขาปล่อย
สโมก
สโมก
อ่า
ที่เป็นควัน
เป็นคนสโมก
แล้วไอ้ตัวนี้ก็ร้องเพลงไป
อ่า
หันกลับไปลืมว่าเขาปล่อยสโมกคิดว่าไฟไหม้บนเวที แล้วมันก็วิ่งไปเฮ้ย เฮ้ย ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ อะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ยไฟไหม้หรือเปล่าวะเออ
คือ เออเฮ้ยไฟไหม้หรือเปล่าวะ มันคิดว่ามันแบบ แมนไงมันคิดว่า
อ่
อ่า
เออ
า
แต่มันจะชอบหลุดความลูกน่ารักออกอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้คือลูกน่ารักของเขา
ใช่
อืม
ลูกน่ารัก แปลกใหม่มาก <laughs> เห็นควันสโมกบนเวทีเป็นไฟไหม้เฉย
ครับ
ใช่ใช่
แต่ถ้าจะให้เมานุ่งกระโดนเนี่ยนุ่งกระโดนไม่มีครับเพราะว่านุ่งกระโดนแข็งแกร่งกำยำมากไม่มีอะไรที่จะให้เผา
โอ้ สมบูรณ์แบบอย่างเงี้ย <laughs> ไม่อยากจะพูดสิ
ใช่ใช่เขาก็ไม่มีอะไรที่น่าเผาครับเพราะว่า
อ่า
สวัสดีเพื่อน
ถ้าเผาไปมันไหม้เกรียมครับ
อ่า งั้นเอาอย่างงี้
ครับ
เขาเมาลูกน่ารักของปายปายขอลูกน่ารักของนุกสักหนึ่ง
ครับ
ลูกน่ารัก
มีอะไรลูกน่ารักที่เขาเมาปายไปน่ะ
เขาไม่ค่อยมีลูกน่ารักครับเขาจะเป็นลูกความหยาบของเขา
เอ้า โอ้ย กระชากฟิวเกิน
เป็นคนที่ชอบพูด
อ่า
ชอบพูดแล้วก็ชอบทะลึ่งตึงตังอะไรเงี้ยนุกชอบเล่นไม่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้าหรืออะไรเงี้ยโดนหมด
อ่า ไอ อ่
อืม
เนี่ยอย่างที่อยู่ใกล้ๆน้องๆนี่
า
อ่า โดนนะโดนคือแบบว่าเล่นมุก
โดนนะ
เอานี่ถ้าใกล้พี่เขาโดนอะไร
เลย อืม โดนอะไร
โอ้บกล้าเลยวะ
<laughs> เดี๋ยวให้เราสนิทกันก่อน
เพราะว่า
ต้องเจอแน่นอน
ถ้าใครที่พูดเก่งๆจะดูเชิงก่อนดูเชิงก่อน พี่แกพูดเก่งไง
รู้สึกอย่าเล่นกับพี่เลยเดี๋ยวพี่เขิน เดี๋ยวโดนตกแค่นี้ก็โดนตกแล้ว
อ่า
มาพูด part เดี่ยวดีกว่าเพราะว่าตอนนี้คือประจวบเหมาะมากจังหวะอันนี้คือวางแผนมาไหมในการปล่อยซิงเกิลแบบต่อกันแบบซิงเกิลเดี่ยวอ่ะ
ครับ ก็มีวางแผนครับ
อืม
อยากจะให้มันเป็นซิงเกิลที่ ซิงเกิลเขาเรียกว่าเพลงเศร้า
อืม
ซิงเกิลเพลงเศร้าก็เลยอยากจะวางต่อกันแล้วก็เรื่องราวก็
อืม
ต่อไปเรื่อยๆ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 
อืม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 
สามเพลงใช่เป็น
สตอรี่
โอ้
story
ว่าแล้วมันเป็นแบบต่อเนื่องกันไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยพูดถึง part เพลงเดี่ยวของนุกก่อนแค่แฟนเก่าเนี่ยแค่แฟนเก่าเนี่ยเนื้อหาเป็นอย่างไรแล้วทำไมมันเศร้าขนาดนั้น
ครับ ก็มันเป็นเนื้อหานุกคิดว่าใครหลายๆคนในปัจจุบันนี้
อ่า
น่าจะ เจอปัญหาคล้ายๆเรื่องราวแบบนี้หรือบางคนอาจจะเป็นแบบนี้เลยอยู่ในเพลงแค่แฟนเก่าก็เอาว่า
เรื่องราวแบบนี้อืม อืม
ในบางคนอะความรั
อืม
กของคู่คู่หนึ่ง
อืม
ที่นุกเห็นมานะ
อ่า
ที่นุกได้ดูในโลกออนไลน์บ้าง ในชีวิตบ้างในหลายๆอย่าง
อืม
คือในโลกความรักของบางคนอาจจะรักกันมากแต่อาจจะ
อืม
อืม
ไปต่อด้วยกันไม่ได้ ก็เพราะในเรื่องของ พ่อแม่อาจจะไม่ชอบ
อืม
นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยอาจจะไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆ มีปัญหาส่วนตัวของแต่ละคน
อืมหลายเหตุผลอืม
ใช่ครับ
ก็เลยอยากแบบหาเรื่องราวที่แบบเป็นตัวแทนของทุกคนได้ใช่ไหมอืม
สุดท้าย ใช่ใช่ครับสุดท้ายก็ได้เลิกกันแต่ก็ยังรักกันอยู่ อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็
เศร้านะเศร้าจริง
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็บางมันได้หลายๆบุคคล
ๆอืมอืม
หลายๆเหตุการณ์
อืม
อย่างเช่นบางคนก็ กำลังรักกันอยู่ดีแต่มาวันหนึ่งก็ เปลี่ยนแปลไปเลย
อืม
ใจก็ไปเอาอีกคนหนึ่งมาแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
อืมอะไรก็เกิดขึ้นได้กับความรักอืมโอ้
ใช่ แล้วมันก็ทิ้งปมความรักทิ้งความรักให้กับคนคนเนี้ย
อืมอืม
ผมยังรักคุณอยู่ถึงแม้คุณจะไปมีใครผมก็ยังรักคุณอยู่
อืม
ไม่ว่าเดือนนี้ผมก็รอเดือนหน้าผมก็รอ เดือนต่อไปผมก็รออะไรเงี้ย
อืม
หลากหลายเรื่องราวมากแล้วเราจะบอกว่าขอรีวิวหน่อย
อยู่
มองตาใกล้ๆอ่ะตาเขาเปลี่ยนเลยนะทุกครั้งที่แบบว่าคือพอสนุกอ่ะจะแบบโอ้โหโบ๊ะบะมากพอเศร้าปุ๊บตานุกอ่ะ
อ่า
<laughs> เศร้าเลย
ครับ
คือแบบอินเลย
อ่า
เรามีส่วนร่วมอะไรกับเพลงนี้
ก็ ส่วนร่วมหนักๆเลยก็คือจริงๆนุกขอในห้างขอพี่สิงห์ซื้อมาตั้งแต่ปีไหนวะ ตั้งแต่
ปีที่แล้ว
นุกปายออกทัวร์
อ่าแรกๆอืม
ได้ประมาณปีหนึ่ง
อืม
ก็ย้อนกลับไปประมาณ3ปีที่แล้ว
อืม
ใช่ครับซื้อไว้ตั้งนานแล้ว นุกเห็นเพลงนี้นุก นึกถึงพี่ๆวงไอ้น้ำ
อ๋
อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ ความเศร้าแบบนั้นแบบ
ใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ นุกก็ไปบอกอาจารย์กี้พงศักดิ์เป็นคนทำดนตรีแล้วก็เป็นคนแต่งนุกก็บอกว่า
อ่า
ไม่ต้อง อาจารย์ครับไม่ต้องทำดนตรียากเพราะว่ากลัวทุกๆคนที่เวลาเอาไปเล่นแล้วมันจะยากแล้วก็ให้เอาดนตรีพื้นๆธรรมดาธรรมดาเหมือนกับดนตรีพวกพี่ไอ้น้ำแบบพวกยุค90เลย
อืม อืม อืม
อ่า
อะไรประมาณนี้ครับ
โอ้ว่านะสัมผัสถึงกลิ่นอายนั้นความไม่มีความแบบร็อกความจริงใจความแบบเนาะแบบความ
ใช่
real อยู่ตรงนั้นโอ้ชอบแววตาของนุกมาก
ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงอินถึงแบบขนาดนี้เพราะเพลงนี้เพราะจริงแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีพิธีแบบว่า <laughs> มอบถ้วยเพราะจะบอกว่า MellowPOP นะคะ
ครับ
นุกเพลงแค่แฟนเก่านะครับขึ้นอันดับที่1นะคะโอ้โห
โห
อันดับที่1 Top Viral Music Chart นะครับทะยานขึ้นไปเลยนะครับคือแฟนแบบพีคมากขอไปเยอะมากเปิดทุกครั้งเลยแล้วเดี๋ยว
ไม่หรอก
โอ้
อ่า
<laughs> พี่ produce ขอแบบว่า
จัดเลย
ขอเองเลย
<laughs> ไปเอาเป็นไรครับ
เป็นไรครับ
อันนี้เคลียร์คออยู่
นิดนิดสักท่อนหนึ่ง
แค่แฟนเก่า
แค่แฟนเก่าครับ
แค่แฟนเก่าใครเขาจะมาสนใจ เขาคงจะหอมแก้มแฟนใหม่ เขาคงจะนอนกอดกัน แค่แฟนเก่า ก็แค่คนเคยรักกัน เลิกเผลอได้แล้วคงไม่มีวัน โว จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ฉันไม่เคยฟังใกล้ขนาดนี้ จะบอกว่าลูกคอคืออย่างนี้เลย โอ้โหร้องสดดีมากดีมาก
คืน
คือขนาดนี้คือพักผ่อนน้อยฮะ
ครับ
เพราะว่าเรางานเยอะใช่ไหม
ก็ใช่ใช่ครับ
โอ้โหยังแบบเสียงดีขนาดนี้เลย
ส่วนมาก ช่วงนี้จะยังไม่ตื่นกัน
ใช่
<laughs> ไม่แต่งานเขาเยอะด้วยเขาฮอตไง
เสียงจะมาตอนกลางคืนครับ
ใช่จะมาตอนกลางคืน
เวลาออกงานตอนกลางคืน
ส่วน มากตอนนี้พวกเรา จะยุ่งมากเลย
อ๋อยุ่งงานทำงาน
<laughs> นั่งเล่นเกมกัน
โอเคเข้าใจแล้วทำไมถึงซีกัน
ครับ
คือสามารถรับมุกส่งกันเร็วมากนะฮะเดี๋ยวแค่แฟนเก่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมีพิธีมอบถ้วย
ครับ โอ้ยครับครับ
โอ้
ตอนท้ายรายการแล้วกันเราจะข้ามไปคุยกับแม่ปายก่อนแม่ปายก็มีซิงเกิลเดี่ยวของตัวเอง
ผมครับ ได้ครับ ครับ
ครับผม
แล้วคือแบบเท่มากเสียงเท่มากเพลงนี้เมื่อถึงเวลา ยังไงครับแม่ปายลองเล่าถึงซิงเกิลนี้หน่อยเมื่อถึงเวลา
ก็เพลงนี้
ครับผมอ่ะอะไร
ชอบการหาจังหวะแบบว่า
ผมต้องผมแล้วครับต้องผมแล้ว ต้องผมแล้วเอาคุณมีความรู้สึกไงกับผลงานเพลงนี้ครับผม
เมื่อถึงเวลา มันตั้งใจที่จะทำมาก
ความเป็นปายปายโลเข้ามาครับ
ๆยังไงวะ อ่ะ
ครบเป็นไปอย่างเงี้ย
เป็นหนึ่งผลงานเพลงที่เราฟังครั้งแรกตอนที่พี่เขาเอาไกด์มาให้ฟัง
อืม
แล้วเราก็ชอบมันเรา มันเปรียบเสมือนว่าเป็นความรักของคนคนหนึ่งความรักที่ แค่มองเขามีความสุขเราก็มีความสุขในทุกช่วงเวลาต่อให้วันนี้เขาจะเศร้าเพราะใครก็ช่างแต่อยู่กับเราก็แค่อยากให้เขามีความสุขต่อให้ วันนี้เขามีความสุขไปแล้วแล้วเขาเดินจากเราไป ก็ไม่เป็นอะไร
โอ้
มันเป็นคล้ายๆผลงานเพลง แบบนี้ค่ะ
เรามีส่วนร่วมอะไรคะเสนอเรื่องราวเรื่องจริงอะไรหรือเปล่าหรือยังไง
ก็ มันเป็นเรื่องราวที่มัน MV นี้อยู่ดีๆภาพมันก็แวบขึ้นมาแต่ตามจริง
อืม
อืม
ที่เราไปถ่ายอ่ะก็คือ คิดบทแค่วันเดียวอะครับ
อ๋อ
อันนี้ใครอันนี้ใครเป็นคนคิด
เห็น location เห็น ก็
คุณก็มีส่วนร่วมคิดใช่ไหม
ใช่เป็นคนลงไปดู location เองเลย
โอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
้
ลงพื้นที่ลงพื้นที่
แล้ว
โอ้โห
ก็ลงพื้นที่วันนั้นพรุ่งนี้ก็ถ่ายแล้ว
อ
อืม
ใช่ครับ
ืม
ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้พอเอามายำใส่กันมันก็ ดูเป็น
มี story
มี story เรื่อง
อ่า
ใช่เพลงที่เอาไปเปิดในบ้านคุณวันนั้นไหมที่พวกเรานั่ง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 ดื่มกันอยู่
ราว อ่ะ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วคือแต่ว่ามันเป็นซิงเกิลที่แบบเป็นตัวปายเลยใช่ไหมว่าชัดเจน100%มันแตกต่างกับทุกเพลงที่ผ่านมาอย่างไรบ้าง
เพลงนี้มันจะมีแรปเข้ามานิดนึงแล้วก็มันจะมีเป็นจังหวะที่
อ่า
มันดูสนุกแล้วก็โยกได้เพราะเรา
อื
fix ว่า
ม
ขอให้มันโยกขอมือได้ด้วยนะตรงกลางอะไรแบบนี้เรา fix กับพี่ๆนักดนตรีไป
อื
ใช่ครับ
มก็ได้ออกมาแบบว่าเท่มากใช่ไหมแล้วก็สองเพลงเนี้ยเราจะร้องในงาน fan meet ด้วยใช่ไหม
ร้องครับร้อง
ลองครับ
แน่นอนใช่ไหม
ร้องร้องใช่ครับ
ได้เห็นแบบสดๆเลยฟังสดๆเลยอืมโอเคแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
part MV ของ
ครับ
ปายเออเป็นอย่างไรยากง่ายแค่ไหนกับการแบบถ่ายทำ
อืม
MV นี้ที่จริงเราจะไม่มีนางเอกไม่มีใครไม่มีผู้หญิงเข้ามา
อืม
อ่า
แต่คราวนี้มันเป็นความฟุกที่ตอนนั้นเราได้รู้จักพี่ใบเฟิร์น
อ่า
แล้วคราวนี้ลองหยอกๆไปว่าพี่มาเล่น MV ให้หน่อยได้ไหม
อืม
เออ
สรุปเขาก็ตอบตกลงมาแต่ผมไม่มีค่าตัวให้พี่นะ
อืม
อ่า
มาฟรีแต่เดี๋ยวจะจัดการ ดูแลเรื่อง
อ่
นี่ต้อง
ค่าใช้จ่ายค่าเครื่องบินอะไรพวกนี้
า
ก็ต้องขอบคุณป้าเขาด้วย
ปะ
ที่เขา
ฮะ
มาเล่นให้
ไม่หานะครับ
ขอบคุณป้าขอบคุณป้าขอบคุณป้าเฟิร์นด้วยนะครับที่มาเล่นให้ MV ไป
เกลียดอ่ะเรามาดูอันนี้ดีกว่า ดูโห ยอดคนดู
คอมเมนต์สนั่นมากเขาบอก
ตอนนี้จะ7,000คนแล้วฮะ
โอ้โหขอบคุณพี่น้อง
เขาบอกว่าโซฟาเอียงๆเกิดอะไรขึ้น
ฮะเกิดอะไรขึ้น
โซฟาเอียงๆแฟนคลับแซว
เกิดอะไรขึ้นอะฮะ
เอียงยังไง
เอียงไปฝั่งนู้นมากกว่า
เอียง
เออ
เอ๊ะทำไมมันไหลไปฝั่งนั้นล่ะ
นี่บอกอย่างนี้นี่ผมนั่งตรงกลางนะครับ
ติด เออเอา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 
เออ อะไรล่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่า
เออ
ลืมลืมลืมดูลืมดู
โซฟาตอนแรกมันก็ตรงอยู่หรอกเออเอียง
ครับ
เออ
เฉยอืมยังไง
เนี่ยแซวเก่งแล้วเนี่ย
<laughs> ชงเก่งทุกคนทีมงานอ่ะอืมโอ้ รักทั้งคู่เลยอ่ะมาอ่านมาคอมเมนต์นิดหนึ่งอ่ะใครอยากถามอะไรเกี่ยวกับนุกปายนะครับถามมาได้เลย
ถามดีๆนะ
อ่ามีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าแมวน้ำคือสะกิดบ่อยแท้น่ารัก
อ่า
อ่า
แมวน้ำคือคนนี้ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
ครับ
อีกแล้วนุกทำไมถึงสะกิดบ่อยจัง
ฉายา เพราะว่าอยากให้เขาพูดด้วย
อ๋
บางครั้ง
อ่า
อ
เป็นคนพูดบ่อยไง
อื
เดี๋ยวถ้าพูดแล้วเดี๋ยวเขาไม่ได้พูด
ม แบ่งให้เขาพูดบ้างอย่างนี้ใช่ไหมอืม
นี่ ถ้าเวลาตั้งไมค์ตั้งที่ถูกต้องก็คือต้องตั้งไมค์แบบนี้ครับ
อ่า
เต็มที่ครับเพื่อน
ครับ
<laughs> เลยเหรอ
ใจ
เก็บไม้หนึ่งไหมล่ะ <laughs> เอ็นดูนะฮะเพลงนี้ก็เพราะที่ปายร้องอ่
ครับ
แฟนคลับบอกว่าพี่ปาร์ตี้น่ารักมากแล้วก็น่ารัก
า อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
น่ารักน่ารักมากครับน่ารักมาก
อุ้ยขอบคุณมากอุ้ยเขินอย่างเงี้ย <laughs> โซฟามันเล็กไปหรือเปล่า
เออ
ไม่เล็กนะทุกคน <laughs> โซฟาคือใหญ่มากมากนะเออเกือบครึ่งห้องมีพิรุษ
โอ้
รายการน่ารักจังอ่ะไม่หรอกน่ารักเพราะนุกไปด้วยเอ
อืม
อบ
อ
อบอุ่นครับอบอุ่น
อบอุ่นใช่ไหมเออ
ก็สัมผัสได้เลยเนาะตั้งแต่เราเดินเข้ามานั่งก็สัมผัสได้เลยว่า
ใช่
อบอุ่นมากมันก็ลืมเปิดแอร์หรือเปล่า
อ๋ออบอุ่น
กำลัง จะส่งให้
แล้ว รู้ใจมากเลยจัง รู้ใจมากเลย
ทุกคนทำแอร์ใหม่เดี๋ยวนี้
อบอุ่นครับผู้เล่น
อบอุ่นจริงแต่อบอุ่นจริงนะเอออ่ะน่าลืมเลยสคริปต์มาเห็นไหม
พี่ๆอบอุ่นมาก
<laughs> อ่ะทีนี้พูดถึงงานแฟนมีตที่จะเกิดขึ้นหน่อยวันที่
ๆครับ ครับ
11 นี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆมาที่จะมาในงานวันนั้น
ก่อนหนึ่งก็ ขอบคุณทุกคนที่จัดงานแฟนมิตนี้ขึ้นมาก่อนเลยครับมันเปรียบเสมือนว่าถ้าจะถามว่านุกปายมีโชว์พิเศษไหม นุกปายไม่มีโชว์พิเศษแต่มันจะเป็นความรักจากพี่ๆ
อืม
FC แล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนที่ตั้งใจทำให้เราไม่ว่าจะเป็นบูธกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นภายในงานจะเป็น
อืม
ใช่ครับ
เขาจะเซอร์ไพรส์ให้เรามากกว่าไปว่านะครับยังไงก็เชิญชวนทุกคนนะครับใครว่างวันที่11ก็มาเจอกันได้มาร่วมสร้างความทรงจำด้วยกันได้ข่าวว่างานนี้เขาจะรวมป้ายไฟทุกๆป้าย
ใช่ครับ ครับ
มาที่งานนี้เลยครับผม
โอ
ก็เชิญชวน้ทุกๆคนไปรับกำลังใจพร้อมๆกับนุกปายแล้วก็
นะ
ไปมีความสุขด้วยกันแล้วก็ตลอด3
อืม
ปีที่ผ่านมาจนถึงทุกวันเนี้ย
อืม
มันมีความสุขขนาดไหนก็เดี๋ยวไปรับกำลังใจด้วยกันครับวันที่11ครับ
อืมโหเราชอบ feeling ของคู่นี้มากเลยอ่ะคือเวลาเขาพูดเรื่องอะไรอ่ะมันจะแบบ feeling นั้นอ่ะ <laughs> พอจะอบอุ่นพอจะจริงจริงจากปุ๊บตาเปลี่ยนเลย สมแล้วที่แฟนเยอะขนาดนี้ทีเนี้ยอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วให้พูดถึง
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะความอบอุ่นของกลุ่มแฟนของเราหน่อย มันเป็น อาณาจักรดีกว่าเนาะ
อืม
คือเป็นอาณาจักรนุกปายที่ยิ่งใหญ่มากๆเงี้ยเออเนี่ยวันเนี้ยถือเรื่องงามยามดีสดๆเลยอยากบอกความรู้สึกแบบอะไรกับแฟนๆฮะผ่านหน้าจอเลยฮะ
ครับ
ตลอดแบบ
ยำยิงยาวปากกระเป๋ายิง
หนึ่งยิงเจ้าปักเป่ายิงจุบ อ่ะคนชนะพูดก่อน
อ่ะพูดพร้อมกัน
เจอครับ
จบ อ่ะสรุปใครพูดก่อน
<coughs> นุ๊กพูดก่อนครับ
อ่ะนุกพูดก่อนอ่ะ
ครับสวัสดีพี่ FC ทุกคนครับก็ขอบคุณมากๆนะฮะที่ติดตามกัน ตั้งแต่แรกๆตั้งแต่น้องยังแบบ ยังเดินไม่แข็งเลยเนาะ
อืม
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ เดิน ก็ยังไม่แข็ง
อืม
อืม
<laughs> นะครับก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาแล้วก็ผลักดันกันมาโดยตลอดเลยนะครับอย่างที่นุกว่าทุกๆรายการเลย เวลานุกไปไหนนุกจะพูดตลอดว่าพี่ๆเป็นเสมือนนางฟ้าแล้วก็ลงมา ดูแลนุกปายลงมาผลักดันนุกปาย แล้วก็ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกอย่างที่มอบให้กับพวกเรา แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นจิ๊กซอว์อีกหนึ่งตัวให้กับนุกปาย ขอบคุณปายที่เข้ามาเป็นจิ๊กซอว์อีกหนึ่งตัวให้กับนุกขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างครับ รักทุกคนมากๆเลยครับ
อืมน่ารัก งาม อ่ะไปปลายบ้างฮะ
เอาไมค์กูด้วยไหม
ไม่ครับ
โอเค
มีไมค์เป็นของตัวเอง
อ่า
เออ
สำหรับปายนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นขอเกริ่นถึง
<coughs>
Mellow POP ก่อนว่า
ครับ ครับ
Mellow POP นี่สิ่งแรกที่ทำให้ นุกปายได้รู้จักก็ มาจากแฟนคลับทุกคนมาจากพลังจากทุกคนที่
อืม
คอย support เราเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งเด็กน้อยบ้านนอกเลยเราไม่รู้จักหรอกเราไม่ค่อยเข้าเมืองกรุงเท่าไหร่พี่
ครับ
เราเป็นคนที่ถ้ามีงานมันก็จะมีงานแต่โซนต่างจังหวัดน้อยมากที่เราจะได้เข้ามากรุงเทพมางานใหญ่ๆส่วนมากเวลาเราออกรายการหรือว่าเราไปที่ไหนพี่ๆแฟนคลับเขาจะแห่ไปให้กำลังใจเราเยอะๆเพราะว่า
อืม
อืม
เราไม่เคยไปงานแบบนี้เท่าไหร่แต่ทุกครั้งที่ไปงานแบบนี้ก็คือทุกคน
อืม
support ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงของนุกแค่แฟนเก่า
อืมใช่ใช่ครับ
ทุกคนก็ support ทุกคนก็ช่วยกันโหวตช่วยกัน มาฟังกันก็ขอบคุณทุกคนที่ ทำให้ นุกปายได้รู้จักอีกหลายๆโลกใหม่ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเราอยู่เสมอในการไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวหรือว่าจะเป็นการที่เราได้เดินก้าวออกสู่โลกภายนอกนะครับก็ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมากับนุกกับปายแล้วก็กับพวกเราชาวบ้านสิงห์เสมอเลยครับขอบคุณครับ
โอ้โห แฟนๆคือแบบซึ้งเลยนะเออแล้วยังไงก็คือแฟนๆก็คงเดินทางกับพวกเราไปอีกนานแสนนานเลยนะครับอันนี้คือแค่3ปีนะมันอีกโอ้โหอีกเป็นสิบสิบปีเลยตลอดไปเลยนะครับโอ้โหวันนี้ขอบคุณนุกปายมากๆเลยนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะจากลากันเรามีวิธีมอบฮะมอบถ้วย
ครับ โอ้ยมอบถ้วยด้วย
เราจะมอบถ้วยแต่คนดูก็คือแบบว่าไม่หยุดไม่หย่อนเลย
อยากดูถ้วยเลย
เออจะเป็นไงยะว่าถ้วยกาไก่นี่บ่ได้ดิ
7,200แล้ว ไม่ใช่ ถ้วยอย่างดีเลยถ้วยอย่างดีเลยยัง
ว้าว
โถ่เอ้ยแฮ่
พวกเธอจะเล่นมุกกันแบบว่าทุกจังหวะไม่ได้น
โอ้โห
ี่มาแล้ว
โอ้
เป็นกองโคตรดีอ่ะ
อ่า
กล้องโคตรดีเลยอ่ะ
ของดีถ้วยก็สวยงามมากครับดีงาม
สุดยอด ไม่ จีบมาผิดอัน
ทุกคนเตรียมแคป พิธีนี้มันจะเป็นพิธีที่ธรรมชาติมากนะคะคือไม่ได้มีแบบว่าเป็นเวทีอะไรเลยให้พี่ พี่ปุ้มนะฮะพี่ปุ้มโปรดิวเซอร์ของเรามอบ
อ่าอู้
อ๋อ
โอ้ย
เกือบตกเกือบตกเกือบตกอ่ะ
ชอบ react มาก
เกือบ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 
Unbox ดีกว่า unbox อ่ะ
อ่าเราให้ไปเป็นกล่องเลยแล้วให้แบบว่านุกปายแบบไปเปิด
ให้น้อง unbox box เปิด
unbox เองนะฮะนี่คือวิธี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มอบนะฮะ
ไปแต่เอามือแตะหน่อยมือแตะคือจะทำบุญอ่ะ
<laughs> แค่แฟนเก่าเพลงอันดับที่หนึ่งนะฮะ
เอา เปิดออกมาหน่อยสิ
เปิด
Top Viral Music
อ่า
อุ้
นี่อ่ะ
เอาถือขึ้นถือขึ้น
ย
นะครับพี่ปาตอกจับด้วยกันครับ
นะฮะ
ปาร์ตี้
จับที
เลย
นี่มันทำบุญมันทำบุญ
ถือกันเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ
ง่ายๆนุก
ถือเลย
เออถือขึ้นมา
เอาถือ
ถือหยิบกันโอ
อ่า
นี่วางไว้
เพื่อเป็นการไม่เสียเปรียบผมขอถือกล่องไหม
้ <laughs> ชอบวันนี้จะได้ไม่มือ
อ่
จับ
ว่าง
า
น้ำกันนี่แหม
อ่า
ทุกคนเตรียมแคป
พี่ปาร์ตี้มาจับกันเหมือนทำบุญเรา
นะฮะ โอ้เป็นเกียรติมากเลยครับเหมือนทำบุญ <laughs> เป็นเกียรติมากเลยครับ
อ่ะมองกล้องหน่อยพี่
นี่ค่ะเริ่มมองก็นี่ค่ะ แคปลงทวิตเตอร์นะคะต้องติดเทรนด์นะวันนี้ <laughs> โอ้ขอแสดงความยินดีกับแค่แฟนเก่า
ขอบคุณ
ว้
ด้วยครับ
ครับโอ้โ
อันดับหนึ่ง
า
Top Viral Music Chart MellowPOP นะครับ
ห ขอบคุณมากๆเลยครับนี่คือรางวัลของไม่ใช่แค่ของนุ๊กปายของพี่ FC ทุกคน
เอา
ที่เขามอบให้กับพวกเรา
ตัดแบ่งเหรอ
ไป เอ็นดู
อ่า
โอ้โห
แต่ซิงเกิลไปก็อาจจะตามมา
อ่า
มาแน่นอน
มีของน้องปายติดแล้วค่ะ
ไ
เอ้า
เอา
ตอนนี้ชวนแฟนๆโหวตได้นะคะ
ป
อ่า
น้องปายชวนเลย
ตอนนี้ก็เหมือนเห็นแวบๆอยู่ในบอร์ดนะครับยังไงก็ฝากเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของปายด้วยตอนนี้ก็มีการโหวตใน
ใช่
Mellow POP ด้วยนะครับยังไงก็ฝากเพลงเมื่อถึงเวลาซิงเกิลล่าสุดของปายปายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
อันดับหนึ่ง
ของปายก็จะเป็นแบบนี้เหรอครับพี่แบบนี้เหรอครับ
ถ้างั้นขอตัวนี้ก่อนได้ไหมไหนๆก็จะได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ <laughs> พอได้แน่นอนอะเย่
ขอตัวนี้ก่อนแล้วกัน ไหนมันเขียนแค่เป็นก่อนไหม
ครับ
มีนะ
โอ้ยเขียนแค่แฟนเก่ามาด้วยมันไม่ได้หรอก
ได้ใช่เขาจารึกเพลง
ไม่ได้ นี่แค่แฟนเก่า
อ่ะ
โอ้อ่านภาษาอังกฤษเก่งมากเลย
<laughs> เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ วันนี้ต้องขอบคุณ
ได้แน่นอนได้แน่นอนครับ
นุกปายฮะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆของนุกปายด้วยนะครับที่ติดตามกันมาแบบวันนี้ยอดคนดูถล่มทลายมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปรอติดเทรนด์อันดับ
ครับ
1 ทวิตเตอร์ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับนุกปายครับ
ขอบคุณครับพี่ปาร์ตี้
ขอบคุณคร
เดี๋ยวเจอกัน
ครับขอบคุณครับขอับคุณครับ
บ
ใหม่นะครับขอบคุณทุกคนมากเลย